นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อิมินา สักกาเรนะพุทธังอภิปูชยามิ อิมินา สักกาเรนะธัมมังอภิปูชยามิ อิมินา สักกาเรนะสังฆังอภิปูชยามิ อรหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะวันทามิพุทธังสัพพังเมโทสังฆมัทะเมพันเตวันทามิธัมมังสัพพังเมโทสังฆมัทะเมพันเตวันทามิสังฆังสัพพังเมโทสังฆมัทะเมพันเตพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิอิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติสวากขาโตภควตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตโพวินยูหีติสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยายะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยะทิทังจตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุคลาเอสะภควโตสาวกสังโฆอาหุเนโยปาหุเนโยทักขิเนโยอัญชลิกรณีโยอันตรังปุญญเกตัง โลกัสสาติพาหุงสหัสมะพินิมิตสาวุทันตังครีเมขลังอุทิตะโครสเสนมารังธนาทิธรรมวิธินาจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเมชยมังคลานิมาราติเรกะมะพิตสัพพรติงโครัมปนาลวกะมัคขมทัทยขังขันตีสุทันตวิธินาจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเมชยมังคลานินาลาคิริงคชวรังอติมตะภูตังทาวกิจกะมะสนิวะสุธารุนันตังเมตัมพุเสกวิธินาจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเมชยมังคลานิอุคิตะขะมติหัตถสุธารุนันตัง ทาวันติโยชนะปะถังคุลิมรวันตังอิทธิปิสังขตมโนชิตวมุนินโทตันเตชะสาภวตุเมชยมังคลานิกัตวานะกัฏฐมุทรังอีวะคัพภยาจินจายะทุตถวัจนังชนะกายมัชเชสันเตนะโสมวิธินาชิตวมุนินโทตันเตชะสาภวตุเมชยมังคลานิสัจจังวิหายะมติสัจจกวาทเกตุงวาทาพิโรปิตามะนังอติอันทภูตังปัญญาปฏิปชาลิโตชิตวมุนินโทตันเตชะสาภวตุเมชยมังคลานินันโทปะนันทพุชคังวิพุทังมหิทธิงปุเตนะเถระพุชเคนะธมาปยันโตอิทูปเทสวิธินาชิตวมุนินโทตันเตชะสาภวตุเมชยมังคลานิทุกขาหาทิฏฐิพุชเคนะสุทธัตถหัตถังพระมังวิสุทธิจุติมิธิปิกาพิธานังยานาคเทนะวิธินาชิตวมุนินโทตันเตชะสาภวตุเมชยมังคลานิเอตาปิพุทธชยมังคละอัฏฐคาถายโยวาจโนทินะทิเนสรเตมะตันทีหิตวานะเนกวิวิธานิจุปัตถวานิโมขังสุขังอาทิคะเมยนโรสปัญโยมหาการุณิโกนาโถหิตายสภาปานินังภูเรตวาปารมีสภาปโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจ จะวัชเชนะโหตุเมชยมังคลังชยันโตโพธิยามูเลสกนังนันทิวัฒโนเอวังวังวิชโยโหหิชยสุชยมังคะเลอปาราชิตปลังเกสีเสปะทะวิโปคะเรอภิเสเกสภพุทธานังอคปโตปโมทติสุนัขตังสุมังคลังสุปปาทังสุหุติตังสุขโนสุมุหุโตจะสุยิทังพระมจาริสุปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิทีเมปทักขินาปทักขินานิกัตวนาลพันตเถปทักขิเนภวตุสภะมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัทธาสุติภวันตุเมภวตุสัพพะมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพะธัมมานุภาเวนะสัทธาสุติภวันตุเมภวตุสัพพะมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพะสังฆานุภาเวนะสัทธาสุติภวันตุเม อิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติอิติปิโสภควาอรหังวัตโสภควาอิติปิโสภควาสัมมาสัมพุทโธวัตโสภควาอิติปิโสภควาวิชาจารณะสัมปันโนวัตโสภควาอิติปิโสภควาสุขโตวัตโสภควาอิติปิโสภควา โลกวิทูวัตโสภควาอรหันตังสรณังคัจฉามิอรหันตังสิรสานามามิสัมมาสัมพุทธังสรณังคัจฉามิสัมมาสัมพุทธังสิรสานามามิวิชาจารณะสัมปันนังสรณังคัจฉามิวิชาจารณะสัมปันนังสิรสานามามิสุขตังสรณังคัจฉามิสุขตังสิรสานามามิโลกวิทังสรณังคัจฉามิโลกวิทังสิรสานามามิอิติปิโสภควาอนุตตโรวัตโสภควาอิติปิโสภควาปุริสธรรมสารถิวัตโสภควาอิติปิโสภควาสัทธาเทวมนุสสานังวัตโสภควาอิติปิโสภควาพุทโธวัตโสภควาอนุตตรังสรณังคัจฉามิอนุตตรังสิรสานามามิปุริสธรรมสารถิสรณังคัจฉามิปุริสธรรมสารถิสิรสานามามิสัทธาเทวมนุสสานังสรณังคัจฉามิสัทธาเทวมนุสสานังสิรสานามามิพุทธังสรณังคัจฉามิพุทธังสิรสานามามิอิติปิโสภควารูปขันโท อนิจจลักขณปารมีจะสัมปันโนอิติปิโสภควาเวทนาขันโทอัญจลักขณปารมีจะสัมปันโนอิติปิโสภควาสัญญาขันโทอัญจลักขณปารมีจะสัมปันโนอิติปิโสภควาสังขารขันโทอนิจจลักขณปารมีจะสัมปันโนอิติปิโสภควาวิญญาณขันโทอัญจลักขณปารมีจะสัมปันโนอิติปิโสภควาปฐวีธาตุสมาธิญาณสัมปันโนอิติปิโสภควาอาโปธาตุสมาธิญาณสัมปันโนอิติปิโสภควาเตโชธาตุสมาธิญาณสัมปันโนอิติปิโสภควาวายโยธาตุสมาธิญาณสัมปันโนอิติปิโสภควาอากาสธาตุสมาธิญาณสัมปันโนอิติปิโสภควาวิญญาณธาตุสมาธิญาณสัมปันโนอิติปิโสภควาจักรวาลธาตุสมาธิญาณสัมปันโนอิติปิโสภควาจตุมหาราชิกาธาตุสมาธิญาณสัมปันโนอิติปิโสภควาตวติงสาธาตุสมาธิญาณสัมปันโนอิติปิโสภควายามาธาตุสมาธิญาณสัมปันโนอิติปิโสภควาตุสิตาธาตุสมาธิญาณสัมปันโนอิติปิโสภควานิมานรันติธาตุสมาธิญาณสัมปันโนอิติปิโสภควาปรานิมิตวสวัตติธาตุสมาธิญาณสัมปันโนอิติปิโสภควากามาวจระธาตุสมาธิญาณสัมปันโนอิติปิโสภควารูปาวจระธาตุสมาธิญาณสัมปันโนอิติปิโสภควาอารูปาวจระธาตุสมาธิญาณสัมปันโนอิติปิโสภควาโลกุตระธาตุสมาธิญาณสัมปันโนอิติปิโสภควาปฐมชนะธาตุสมาธิญาณสัมปันโนอิติปิโสภควาทุติยชนะธาตุสมาธิญาณสัมปันโนอิติปิโสภควาตติยชนะธาตุสมาธิญาณสัมปันโนอิติปิโสภควาจตุถชนะธาตุสมาธิญาณสัมปันโนอิติปิโสภควาปัญจมชนะธาตุสมาธิญาณสัมปันโนอิติปิโสภควาอากาสานัญจายตนะธาตุสมาธิญาณสัมปันโน อิติปิโสภควาวิญญาณัญจายตนะธาตุสมาธิญาณสัมปันโนอิติปิโสภควาอากินจัญญายตนะธาตุสมาธิญาณสัมปันโนอิติปิโสภควาเนวสัญญานาสัญญายตนะธาตุสมาธิญาณสัมปันโนอิติปิโสภควา โสตาปฏิมัคคธาตุสมาธิญาณสัมปันโนอิติปิโสภควาสกิทาคามิมัคคธาตุสมาธิญาณสัมปันโนอิติปิโสภควาอนาคามิมัคคธาตุสมาธิญาณสัมปันโนอิติปิโสภควาอรหัตตมัคคธาตุสมาธิญาณสัมปันโนอิติปิโสภควาปฏิ โสตาปฏิภละธาตุสมาธิญาณสัมปันโนอิติปิโสภควาสกิทาคามิภละธาตุสมาธิญาณสัมปันโนอิติปิโสภควาอนาคามิภละธาตุสมาธิญาณสัมปันโนอิติปิโสภควาอรหัตตภละธาตุสมาธิญาณสัมปันโนกุศลธรรมาอิติปิโสภควาอายวัชวังพุทธังสรณังคัจฉามิชมพูทิปัญจอิสโรกุศลธรรมานโมพุทธายะนะโมธัมมายะนะโมสังฆายะปัญจพุทธานมามิหังอาปามะจุปาทิมะสังอังคุสังวิทา ปุกะยะปะอุปสะชะสะเหปะสายโสโสโสสะสะอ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 ะนิเตชะสุเนมะภูจนาวิเวอสัมวิสุโลภุสะภุพะอิสาวสุสุสาวะอิกุศลธรรมาจิติวิอธิอิติปิโสภควาอรหังอาอายวัชวังพุทธังสรณังคัจฉามิสาโพธิปัญจอิสโรธัมมา กุศลธรรมานันทวิวังโกอิติสัมมาสัมพุทโธสุขลาโนยวะชวงพุทธังสรณังคัจฉามิจตุมหาราชิกาอิสโรกุศลธรรมาอิติวิชาจรณะสัมปันโนอุอุยวะชวังพุทธังสรณังคัจฉามิตาวติงสาอิสโรกุศลธรรมานันทปัญจสุขโตโลกวิทูมหาโอยาวะชวังพุทธังสรณังคัจฉามิ ยามาอิสโรกุศลธรรมาพระมาสัทธปัญจสัตตสัตตปรเมอนุตตโรยมะกะขะ ยาวะชีวังพุทธังสรณังคัจฉามิตุสิตาอิสโรกุศลธรรมาปุยะปะกะปุริสธรรมสารถิยาวะชีวังพุทธังสรณังคัจฉามินิมานรติอิสโรกุศลธรรมาเหตุโปวะสัทธาเทวมนุสสานังตถายาวะชีวังพุทธังสรณังคัจฉามิปรณิมิตวสวัตติอิสโรกุศลธรรมาสังขารคันโททุกขังอนิจจังอนัตตารูปขันโทพุทธปะภะยาวะชีวังพุทธังสรณังคัจฉามิพรหมาอิสโรกุศลธรรมา นัตถิปัจจยาวินาปัญจภควตายาวะนิพพา นังสรณังคัจฉามินะโมพุทธัสสะนะโมธัมมัสสะนะโมสังฆัสสะพุทธิลาโภกลากระกนาเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุหุลูหุลูหุลูสวาหายะนะโมพุทธัสสะนะโมธัมมัสสะนะโมสังฆัสสะวิติวิติวิติมิติมิติมิติจิตติจิตติวัตติวัตติมยสุสุวัตถิโหนตุหุลูหุลูหุลูสวาหายะอินทสาวังมหาอินทสาวัง พรหมสาวังมหาพรหมสาวังจักรวัติสาวังมหาจักรวัติสาวังเทวาสาวังมหาเทวาสาวังอิสีสาวังมหาอิสีสาวังมุนีสาวังมหามุนีสาวังสัพปุริสสาวังมหาสัพปุริสสาวังพุทธสาวังปัจเจกพุทธสาวังอรหัตสาวังสัพพะสิทธิวิชาธารณังสาวังสัพพะโลกาอริยานังสาวังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุสาวังคุณังวัชพลังเตชังวิริยังสิทธิกัมมังธัมมังสัจจังนิพพานังโมขังคุยหกังทานังสีลังปัญญานิขังปุญญังภาขยังยสังตปังสุขังสริรูปังจตุวิสติเทสนังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุหุลูหุลูหุลูสวาหายะนะโมพุทธัสสะทุกขังอนิจจังอนัตตารูปขันโทเวทนาขันโทสัญญาขันโทสังขารขันโทวิญญาณขันโทนะโมอิติปิโสภควานะโมธัมมัสสะทุกขังอนิจจังอนัตตารูปขันโทเวทนาขันโทสัญญาขันโทสังขารขันโทวิญญาณขันโทนะโมสวากขาโต ภควตาธัมโมนะโมสังฆัสสะทุกขังอนิจจังอนัตตารูปขันโทเวทนาขันโทสัญญาขันโทสังขารขันโทวิญญาณขันโทนะโมสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆวาหปริตังนะโมพุทธายะมะอาอุทุกขังอนิจจังอนัตตายาวะตสะหายโยโม นะอุอะมะทุกขังอนิจจังอนัตตาอุอะมะอะวันทานโมพุทธายะนะอากตินิสารณะอาระปะขุทังมะอาอุทุกขังอนิจจังอนัตตาวิปัสสิสพะทุกขาสพะพยาสพะโรคาวินาศสันตุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะปุตตกาโมละเพปุตังธนกาโมละเพทนังอธิกายเยกายะยายะเทวนังปิยตังสุตตวาชยาสนกตาพุทธาจิตวมรังสวหานังจตุสจัสปังรสังยิปุงสุนราสภาตันหังกราเทวพุทธาอัฐวิสตินายกาสเพปฏิจิตามหังมัตเกเตมุนิสราสีเสปฏิจิโตมหังพุทโธธัมโมทวิโลจเนสังโฆปฏิจิโตมหังอุเรสภคุณากโรหะทีเมอนุรุทโธสริปุโตจะทักขิเนกนทัญโยปิติภาคสมิงสุริโยวะปะพังมุขลาโนจวามะเกทักขิเนสเนมหังอาสุงอนันทราหุลากสโปจมหานาโมอุภสุงวามโสตะเกเกสโตปิติภาคสมิงสุริโยวะปะพังกโรนิสิโนสุริสัมปโนโสภิโต มุนิปุงคโวกุมารกัสสโปเถโรมเหสีจิตตวาตโกโสเมหังวัฒเนนิจังปฏิฐาสิคุณากุโรปุโนอังคลิมาโลจะปรินันทสีวลีเถราปัญจะอิเมชตานาลาเตติเลกามะมะเสสาสิติมหาเถราวิชิตาชนะสาวกาเอตาสิติมหาเถราชิตวันโตชิโนรสาชลันตาศิละเตชนะอังคมังคีสุสันทิตารัตนังปุระโตอาสิทักขิเนเมตตสุตกังทัชคังปัจจโตอาสิวเมงกลิมลกังกัตถะมุรปริตัญจะอาตานาติยสกังอากาเสชทนังอาสิเสสาปการสันทิตาชินานาวรสังหิตาสตปการลังกตาวตปิตาติสัญจตาภายรัชตุปัทวาอาเสสาวินยังยันตุอนันตชนะเตชะสาวสโตเมสกิจนะสถาสัมพุทธปัญชเรชนะปัญชรมัชมหิวิหารันตังมหิตเลสถาปรินตุมังสเพเตมหาปุริสสภาอิเจวมันโตสุกุโตสระโขชีนานุภาวนะจิตุปัทโวธรรมานุภาเวนะจิตริสังโฆสังฆานุภาเวนะจิตันตรายโยสธรรมานุภาวะปาลิโตจารามิชนะปัญชเรติชนะปัญชระคาถานิธิตาอหังสุขิโตโหมิขอให้ข้าพเจ้ามีความสุขนิทุโขโหมิขอให้ปราศจากทุก <coughs> ความทุกข์อเวโรโหมิขอให้ปราศจากเวรอัพยาปโชโหมิขอให้ปราศจากอุปสรรคอันตรายทั้งปวงอนิโคโหมิขอให้ปราศจากความทุกข์ กายทุกข์ใจสุขีอัตนังปริหารามิขอให้มีความสุข กายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิดข้าพเจ้าขออโหสิกรรมกรรมใดที่ทำแก่ผู้ใดในชาติใดๆก็ตามขอให้เจ้ากรรมนายเวรจงอโหสิกรรมให้แก่ข้าพเจ้าและอย่าได้จองเวรจองกรรมต่อไปเลยแม้แต่กรณีที่ใครๆทำแก่ข้าพเจ้าก็ตามข้าพเจ้าขออโหสิกรรมให้ทั้งสิ้นยกถวายพระพุทธเจ้าเป็นอภัยทานเพื่อจะได้ไม่มีเวรกรรมต่อไปด้วยอานิสงส์แห่งอภัยทานนี้ขอให้ข้าพเจ้าครอบครัวบุตรหลานตลอดจนวงศาคณาญาติและผู้มีอุปการะคุณของข้าพเจ้ามีความสุขความเจริญประสงค์แต่สิ่งที่ดีและสิ่งที่ชอบด้วยเทอญสัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอเวราหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อัพยาปชาหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อนิคาหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลยสุขีอัตนังปริหารันตุจงมีความ สุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิดอิทังเมมาตาปิตุนังหนตุสุขิตาหันตุมาตาปิตโรอิทังเมยาตินังหนตุสุขิตาหันตุยาติโยอิทังเมครุปชายาจริยนังหนตุสุขิตาหันตุครุปชายาจริยนังอิทัง <coughs> สัพพะเทวนังหนตุสุขิตาหนตุสัพเพเทวาอิทังสัพพะเปตนังหนตุสุขิตาหันตุสัพเพเปตาอิทังสัพพะเวรินังหนตุสุขิตาหันตุสัพเพเวรีอิทังสัพพะสัตตนังหนตุสุขิตาหันตุสัพเพสัตตาอิมินาปุญญกัมเมนะด้วยเดชะผลบุญแห่งข้าพเจ้านายปานเทพบุญไลได้สวดยอดพระกันไตรปิฎกนี้ขออุทิศถวายกุศลแด่คุณพระศรีรัตนตรัย แด่พระมหากษัตริย์ทุกพระองค์และอุทิศส่วนกุศลให้แก่บิดามารดาพ่อโทบุญไลแม่ผินบุญไลครูอุปัชฌาย์อาจารย์หลวงพ่อปานหลวงปู่สุขหลวงพ่อฤาษีลิงดำสมเด็จโตหลวงปู่มั่นหลวงตาบัวหลวงพ่อเกษมเขมโกหลวงปู่แอนสุจินโนหลวงปู่ทวดหลวงปู่ชอบหลวงปู่เงินหลวงปู่สดหลวงปู่ดูหลวงปู่ทิมหลวงปู่เทพโลกอุดรพระสารีบุตรพระโมคคัลลานะพระอนุรุทธะพระมหากัสสปะพระมหานามะพระนันทะพระอุบาลีพระศิวลีพระพิฆเนศเจ้าแม่กวนอิมเทพเจ้าแห่งโชคลาภท่านท้าวเวสสุวรรณพระอริยสงฆ์ทุกท่าน <coughs> ท่านสหัมบดีพรหมเป็นที่สุดท่าน พระพรหมทุกชั้นฟ้ามีท่านสหัมบดีพรหมเป็นที่สุดท่านท้าวมหาราชทั้งสี่ <coughs> และอุทิศให้แก่ญาติสนิทมิตรสหายผู้มีพระคุณและเทพเทวดาทั้งสิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดินเบื้องบนตั้งแต่ชั้นจตุมหาราชิกาจนถึงที่สุดพรหมะเบื้องล่างตั้งแต่อเวจีขึ้นมาจนถึงมนุษย์โลกโดยรอบสุดขอบจักรวาลอนันตจักรวาลท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่สิริคุตอมาตลอดทั้งอินทร์พรหมยมยักษ์คนทันนาคาพระปรุณพญายมราชนายนิรยาบาลเจ้ากรุงพาลีแม่พระธรณีแม่พระคงคา แม่พระโพธิ์ศพพระเพิงพระพายพระภูมิเจ้าที่เพื่อนสารสัตว์น้อยใหญ่เจ้ากรรมนายเวรท่านทั้งหลายที่ได้ทุกข์ขอให้พ้นจากทุกข์ท่านทั้งหลายที่ ที่ได้สุขขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไปด้วยเดชะผลบุญที่ข้าพเจ้าได้อุทิศให้ไปนี้จงเป็นอุปนิสัยปัจจัยให้ถึง พระนิพพานในปัจจุบันและอนาคตการเบื้องหน้า โน้นเทินพุทธังอนันตังธัมมังจักกวาลังสังฆังนิพพานะปัจจโยโหตุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สัมปจิตฉามินาสังสิโมพรหมาจมหาเทวาสเพคาปรายันติพรหมาจมหาเทวาภิลภาพันตุเมมหาปุญโญมหาลาโภพันตุเมมิเตภามุหันติพุทธมะอาอุนโมพุทธายะวิระทโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทัสสีวิระทัสสาวิระอิทิโยพุทธสมานิมามะพุทธสสวาหมสัมปติฉามิเพ่งเพ่งปะปาหารือรือสัมปจิตฉามินาสังสิโมพรหมาจมหาเทวาสเพคาปรายันติพรหมาจมหาเทวาภิลภาภวันตุเมมหาปุญโญมหาลาโภพันตุเมมิเตภามุหันติพุทธมะอาอุนโมพุทธายะวิระทโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทัสสีวิระทัสสาวิระอิทิโยพุทธสามานิมามะพุทธสสวาหมสัมปติฉามิเพ่งเพ่งปะปาหารือรือสัมปจิตฉามินาสังสิโมพรหมาจมหาเทวาสเพขะปรายันติพรหมาจมหาเทวาอภิลภาพันตุเมมหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเมมิเตภาหุหันติพุทธมะอาอุนโมพุทธายะวิระทโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทัสสีวิระทัสสาวิระอิทิโยพุทธสามานิมามะพุทธสสวาหมสัมปติฉามิเพ่งเพ่งปะปาหารือรือสัมปจิตฉามินาสังสิโมพรหมาจมหาเทวาสเพขะปรายันติพรหมาจมหาเทวาอภิลภาพันตุเมมหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเมมิเตภาหุหันติพุทธมะอาอุนโมพุทธายะวิระทโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทัสสี วิระทัสสะวิระอิทิโยพุทธสะมานีมามะพุทธสะสวาหมสัมปติชามิเพ็งเพ็งปะปาหารือรือสัมปจิตชามินาสังสิโมพรหมาจะมหาเทวาสเพกาปราติพรหมาจะมหาเทวาอภิลภาพันตุเมมหาปุญโญมหาลาโภพันตุเมมิเตภาหุหันติพุทธมะอาอุนะโมพุทธายะวิระทโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทัสสีวิระทัสสะวิระอิทิโยพุทธสะมานีมามะพุทธสะสวาหมสัมปติชามิเพ็งเพ็งปะปาอาหารือรือสัมปจิตชามินาสังสิโมพรหมาจะมหาเทวาสเพกาปราติพรหมาจะมหาเทวาอภิลภาพันตุเมมหาปุญโญมหาลาโภพันตุเม มิเตภาหุหันติพุทธมะอาอุนะโมพุทธายะวิระทโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทัสสีวิระทัสสะวิระอิทิโยพุทธสะมานีมามะพุทธสะสวาหมสัมปติชามิพิมพิมปะปาอาหารือรือสัมปจิตชามินาสังสิโมพรหมาจะมหาเทวาสเพกปราอินติพรหมาจะมหาเทวาอภิลภาพันตุเมมหาปุญโญมหาลาโภพันตุเมมิเตภาหุหันติพุทธมะอาอุนะโมพุทธายะวิระทโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทัสสีวิระทัสสะวิระอิทิโยพุทธสะมานีมามะพุทธสะสวาหมสัมปติชามิพิมพิมปะปาหารือรือสัมปจิตชามินาสังสิโมพรหมาจะมหาเทวาสเพกปราอินติพรหมาจะมหาเทวาอภิลภาพันตุเมมหาปุญโญมหาลาโภพันตุเมมิเตภาหุหติพุทธมะอาอุนะโมพุทธายะวิระทโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทัสสะวิระอิทิโยพุทธสะมานีมามะพุทธสะสวาหมสัมปติชามิพิมพิมปะปาหารือรือสัมปจิตชามินาสังสิโมพรหมาจะมหาเทวาสเพกปราอินติพรหมาจะมหาเทวาอภิลาภาพันตุเมมหาปุญโญมหาลาโภพันตุเมมิเตภาหุหติพุทธมะอาอุนะโมพุทธายะวิระทโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทัสสีวิระทัสสะวิระอิทิโยพุทธสะมานีมามะพุทธสะสวาหมสัมปติชามิเพ่งเพ่งปะปาหารือรือสัมปจิตชามินาสังสิโมพรหมาจะมหาเทวาสเพขาปราติพรหมาจะมหาเทวาอภิลภาพันตุเมมหาปุญโญมหาลาโภพันตุเมมิเตภาหุหติพุทธมะอาอุนะโมพุทธายะวิระทโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทัสสีวิระทัสสะวิระอิทิโยพุทธสะมานีมามะพุทธสะสวาหมสัมปติชามิเพ่งเพ่งปะปาหารือรือสัมปจิตชามินาสังสิโมพรหมาจะมหาเทวาสเพยขาปราติพรหมาจะมหาเทวาอภิลภาพันตุเมมหาปุญโญมหาลาโภพันตุเมมิเตภาหุหติพุทธมะอาอุนะโมพุทธายะวิระทโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทัสสีวิระทัสสะวิระอิทิโยพุทธสะมานิมามะพุทธสะสวาหมสัมปติชามิเพ่งเพ่งปะปาหารือรือสัมปจิตชามินาสังสิโมพรหมาจะมหาเทวาสเพขาปราติพรหมาจะมหาเทวาอภิลภาพันตุเมมหาปุญโญมหาลาโภพันตุเมมิเตภาหุหติพุทธมะอาอุนะโมพุทธายะวิระทโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทัสสีวิระทัสสะวิระอิทิโยพุทธสะมานิมามะพุทธสะสวาหมสัมปติชามิเพ่งเพ่งปาปาหารือรือ